แม่แม่จะไปไสอะ เห็นแต่งตัวอะ แม่ไปไสก็อย่าลืมซื้อไก่มาฝากนะ เอาอย่าเอาร้านนั้นเด้อร้านไหนร้านนี้มันมีน้ำมันบ่แซ่บมันบ่นัวกินข้าวบ่แซ่บ เอาร้านที่แบบว่าไอ้ไก่นัวๆนะแม่ แป้งน้อยๆเด้อแม่เด้อ แล้วก็สั่งเขาให้สับละเอียดนำ
เออ เอาแบบสับละเอียดแม่นบ่ เดี๋ยวถามบักม่อนก่อนบักม่อนมัน ต้องการแบบใดม่อนมึงสิเอาแบบใดม่อน มึงสิเอาตับหรือว่าเอาไก่ ผมเหรอผมอยากกินตับเพราะแม่ไก่เริ่มเบื่อแล้ว เอาตับนะแม่นะแล้วก็เอากึ๋นผสมนิดนึงนะแม่ หรือไม่นู่นเลยอยากกินต้มเนื้อนะแม่ต้มเนื้อเอาแม่เนาะ แหมสั่งกินเหลือเกินเนาะ ได้ได้ถ่ายอยู่นี่เด้อเดี๋ยวแม่เปิดพัดลมไว้ให้เด้อ โอเคนะอ่ะมือมาจับ ไม่ต้องจับหรอกผมรู้แล้วเอออย่ากัดน้องเด้อ ผมไม่ได้กัดใครอะแม่อย่าใส่ร้ายผมดิ เออ ไปกันเด้อ บาย